มื้อนี้น้องยูกิก็ขึ้นรับเชิญคณะหมอลำเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพรนะคะพ่อแม่พี่น้อง รอชมรอชมค่ะ อยู่ไสน้อลำอยู่ไสน้อมื้อนี้น้อสมแล้วกับคำว่าหมอลำนางงามเพิ่นว่าที่หลายคนขนานนามซ้ายก็สวยขวาก็สวย วันนี้น้องมีรับเชิญที่เสียงอีสาน น้องไปเลือกชุดว่าน้องจะเอาชุดไหนดี จะล่อเบิงว่าน้องจะใส่ชุดสีใดค่ะ สีชมพูหรือสีน้ำเงิน แต่ว่าสาวกุกว่าใส่ชุดสีชมพูนี่อู้สง่างามอีหลี สีสีน้ำเงินมันก็จะออกแบบเข้มๆหน่อยครึ้มๆหน่อยจังซี้แต่ว่าน้องจะใส่แบบแนวสไตล์สวยหวานมากกว่า เพราะว่าน้องเป็นคนหน้าหวาน อืมบวกกับหุ่นดีจังซี้แหมค่ะ น้องขึ้น รับเชิญคณะหมอลำเสียงอีสานในวันที่ ยี่สิบห้า ก็วันนี้นะคะทำการแสดงที่สนาม จี เค Land วังตาผินอำเภอปลวกแดงที่ระยองค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ระยอง หรือว่าอยู่จังหวัดระยองอยู่ละแวกนั้นระยองชลบุรีพัทยา จันทบุรีใกล้เคียงน่ะไปให้กำลังใจคณะหมอลำเสียงอีสานกับน้องยูกิแน่จ้า ผู้ใดเป็นแฟนคลับอยู่หันนั้น เขาไปเบิ่งไปให้กำลังใจน้องแน่ ไปให้กำลังใจน้องเยอะๆนะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจหมอลำคณะเสียงอีสานนำจ้า วันนี้ก็คือไปเลยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลน่ะ อลังการงานสร้างปังมากสาวน้อยคนนี้ยูกิมีแต่คนทำข่าวมีแต่นักข่าว สื่อข่าวออนไลน์ YouTube เพจอ่าใน Google ในอะไรพิมพ์ไปนี่ยูกิก็คือมีข่าวทุกวันนะคะ ทุกมืออีหลีแทบทุกมืออีหลีค่ะข่าวน้องยูกินี่มีเบิดมืออีหลีเอายูกิสวยขึ้นเป็นกอง หลังประกาศเป็นศิลปินค่ายดังไหทองคำดูท่าจะไปได้สวย ไปได้สวยแห้งค่ะน้องนะลบคำสบประมาทของคนใดที่ว่าน้องลงแล้วน้องไปเดินสิไปเดินตามฝันของน้องสินะน้องจะรุ่งบ่สินะ แต่ว่าน้องก็เฮ็ดได้เพราะว่าความสามารถน้องมีบวกกับความสวยความเก่งนั่นแหมและน้องก็ร้องรำทำร้องกลอนร้องเพลงร้องอะไรก็ได้หมดอ่ะเออน้องมีความสามารถแล้วก็น้องก็เต้นได้อะไรประมาณนี้ จากที่น้องอ่าดูท่าแล้วไปได้สวยเนาะน้องยูกินักร้องสาวยูกิเพ็ญผกา ที่ประกาศอำลา ลงจากวงเมื่อปลายเดือนกุมภาเนาะอืมและประกาศเข้าสู่ค่ายยักษ์ใหญ่ไหทองคำจนเจ้าภาพลุมหาคิวงานจนวุ่น แมนคิวงานน้องนี่แน่นแห้งค่ะ ล่าสุดสาวยูกิคือสวยขึ้นเป็นกอง จนหลายคนร้องว้าวออกมาว่าล่าสุดเปลี่ยนลุคใหม่เป็นสาวเปรี้ยว ดูโตขึ้นมาเป็นกอง แมนพ่อพี่น้องคือผู้สาวใหญ่อีหลีคือเหมือนอายุยี่สิบ up up ขึ้นน่ะเออไม่เหมือนเด็กอายุสิบหกอย่างเงี้ย ย่างเข้าสิบหกเดือนหน้านี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องอ่าล่าสุดค่ายไหทองคำประกาศเปิดกองละครเรื่องใหม่สาวน้อยร้อยล้านอือซึ่งจะเปิดกองเร็วๆนี้เรียกได้ว่าออกมาก็ปังไม่หยุดเลยทีเดียวน้องจะได้แสดงละครเรื่องสาวน้อยร้อยล้านค่ะพ่อแม่พี่น้องจะเปิดกองใหม่เร็วๆนี้ว้าวน้องยูกิจะได้เป็นนางเอกละครเป็นดารานํค่ะอืม สมกับแฟนคลับรอคอยอีหลีอยากให้น้องเป็นดาราเพราะว่าตอนที่น้องอ่าลงใหม่ๆเนาะแล้วน้องก็มีงานเข้ามาเยอะแยะแล้วก็มีพรีเซนเตอร์เข้ามาเยอะแยะแล้วทีนี้อ่ามีทางอ่าช่องใหญ่อย่างเงี้ยติดต่อละครน้องมาเออแล้วน้องก็ได้ขนานนามเรียกแบบเขาเรียกชื่อน้องแบบว่านักนักร้องดาราสิแหมเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นนางงามจักหน่อยนี่แม่นบ่อืม ต่อไปนี้ทำงานเพื่อตัวเองรักตัวเองให้มากนะรักครอบครัวเป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ไปที่ไหนก็ขอให้มีแต่คนรักนะคะคนเก่งน้องยูกิ ตอนนี้ก็คือแฟนคลับรักน้องยิ่งยิ่งขึ้นรักทุกวันแฟนคลับเข้ามาหลงไหลอ่าเดินไปไหนมาไหนโดนน้องตกเพิ่นวางซี่เห็นน้องสีขาวน้องจากที่ไม่ชอบนักร้องไม่ชอบอะไรพอมาเห็นคนนี้เขาบอกว่าอุ้ยสะดุดนักร้องหรือดาราหรือนางงามวางสิแหมเออแฟนคลับแบบในติ๊กตงติ๊กตอกสิไปลงซะกูก็ไปเห็นโอ้ยดีใจนำน้องแม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องดีใจกับน้องดีใจกับแฟนคลับที่มารักที่มาชื่นชมผลงานน้องชื่นชมความเก่งของน้องแหมน้องไม่ใช่ว่ามีแต่ความสวยเด้ความเก่งน้องก็มีเด้อืม สมกับคำล่ำลือหมอลำนางงามหมอลำนางงามอีนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวกุกก็ฝากมื้อนี้ฝากไปให้กำลังใจน้องหลายๆเด้อจ้าเสียงอีสานที่ระยองมื้อนี้อ่าน้องไปทำการแสดงที่ระยองนั่นแหละค่ะแฟนคลับอยู่แถวๆนั่นก็ไปให้กำลังใจน้องหลายๆแน่หรือว่าอ่าโอนไปให้พวงมาลัยให้อะไรน้ำใจน้องเล็กๆน้อยๆก็ได้หลายๆคนแฟนคลับทุกคนนะคะโอเคสาวกุ๊กเขมราฐกลับไปละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจละกะช่อง YouTube สาวกุ๊กเขมราฐได้ด้วยจ้าไปละค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ